ความลับของกระจกวิเศษ เรื่องราวของเจ้าหญิงผู้ไม่มั่นใจ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่งดงามราวกับเทพนิยาย อาณาจักรแห่งนี้มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งชื่ออลิส เจ้าหญิงอลิสเป็นที่รักของประชาชนด้วยความใจดี อ่อนโยน และมีรอยยิ้มที่อบอุ่น แต่ลึกๆในใจแล้ว เจ้าหญิงเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยแม้แต่น้อย เจ้าหญิงอลิสใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทที่ใหญ่โต เธอได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด มีครูสอนดนตรี ครูสอนศิลปะ และครูสอนวิชาการปกครอง แต่ไม่ว่าเธอจะเรียนรู้อะไร เธอก็มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเสมอ เมื่อมีแขกบ้านแขกเมืองที่เป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรอื่นมาเยือน และแสดงความสามารถในการเล่นพิณได้อย่างไพเราะ เจ้าหญิงอลิสก็จะคิดในใจว่า ทำไมฉันถึงเล่นดนตรีไม่เก่งเหมือนเธอนะ เมื่อเห็นนักรบผู้กล้าหาญนำทัพกลับมาจากสงคราม เธอก็จะคิดว่า ทำไมฉันถึงไม่แข็งแกร่งและกล้าหาญเหมือนพวกเขานะ ความคิดเหล่านี้ทำให้เจ้าหญิงรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า และไม่มีความสามารถอะไรเลยสักอย่าง เธอมักจะหลบหลีกการแสดงความสามารถของตัวเองในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี การวาดภาพ หรือการแสดงความคิดเห็นในการประชุมสำคัญสำคัญ ลูกรัก ทำไมถึงไม่ลองเล่นพิณให้แขกผู้มีเกียรติฟังล่ะลูก พระราชาผู้เป็นบิดามักจะเอ่ยปากชวน หม่อมฉัน หม่อมฉันยังซ้อมไม่พอเพคะ เจ้าหญิงอลิสจะหาข้ออ้างเสมอ ความไม่มั่นใจของเจ้าหญิงอลิสเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเธอ เธอเริ่มแยกตัวออกจากสังคม ไม่ค่อยเข้าร่วมงานเลี้ยง ไม่ค่อยพูดคุยกับใคร นอกจากนางกำนัลคนสนิท และเพื่อนๆไม่กี่คน เธอชอบไปนั่งเงียบๆในสวนดอกไม้เพียงลำพัง ปล่อยให้ความคิดลบๆวนเวียนอยู่ในหัว ฉันไม่มีอะไรดีพอ ฉันคงทำไม่ได้หรอก คนอื่นเขาเก่งกว่าฉันตั้งเยอะ วันหนึ่ง มีงานเลี้ยงเต้นรำใหญ่โตจัดขึ้นในปราสาท เจ้าหญิงต้องไปเข้าร่วมงานในฐานะเจ้าภาพ เธอแต่งกายด้วยชุดราตรีที่สวยที่สุดในอาณาจักร แต่แทนที่จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เธอกลับรู้สึกประหม่าและกังวลใจตลอดเวลา ฉันจะเต้นไม่สวย ฉันจะทำตัวไม่ถูก ทุกคนต้องมองว่าฉันเป็นเจ้าหญิงที่ไร้เสน่ห์แน่ๆ ในขณะที่เจ้าหญิงจากอาณาจักรอื่นๆ เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เจ้าหญิงอลิสกลับนั่งนิ่งอยู่ที่มุมห้อง ไม่กล้าออกไปเต้นรำกับใครเลย แม้แต่เจ้าชายอเล็กซ์ เจ้าชายรูปงามจากอาณาจักรเพื่อนบ้านที่หมายปองเธอ ก็เข้ามาเชิญชวน แต่เธอก็ปฏิเสธไปอย่างนอบน้อม เจ้าหญิงอลิสรู้สึกเจ็บปวดและผิดหวังในตัวเองมากในคืนนั้น เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนที่น่าสมเพช และกลับมานั่งร้องไห้อยู่ในห้องนอนเพียงลำพัง ในคืนที่เจ้าหญิงอลิสร้องไห้จนผล็อยหลับไปได้ แม่มดใจดีผู้เป็นที่ปรึกษาของพระราชาและพระราชินี ก็ได้เดินทางมายังห้องบรรทมของเธอ แม่มดใจดีเป็นหญิงชราที่มีรอยยิ้มอบอุ่น และมีแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แม่มดใจดีไม่ได้พูดอะไรมาก เธอแค่ยื่นกระจกวิเศษบานหนึ่งให้แก่เจ้าหญิง เจ้าหญิงอลิส เมื่อใดที่เจ้าส่องกระจกบานนี้ กระจกจะสะท้อนภาพสิ่งที่เจ้ามองว่าขาดหายไปในตัวเอง แต่จงจำไว้นะ กระจกบานนี้เป็นเพียงเครื่องสะท้อนความเชื่อของเจ้า ถ้าเจ้าเชื่อว่าเจ้าขาดอะไรไป กระจกก็จะแสดงภาพนั้นออกมา หนทางเดียวที่จะเปลี่ยนภาพในกระจกได้ คือการเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจของเจ้า ลองมองหาคุณค่าในตัวเจ้าเองดูสิ แม่มดใจดีแนะนำก่อนจะจากไป เจ้าหญิงอลิสรับกระจกมาด้วยความแปลกใจ เมื่อเธอส่องกระจก เธอก็เห็นภาพตัวเองที่อ่อนแอ ไม่มีความสามารถ และไม่เป็นที่ชื่นชมเหมือนคนอื่น ภาพเหล่านั้นยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่ลงไปอีก แต่แล้วเธอก็นึกถึงคำพูดของแม่มดใจดี กระจกบานนี้เป็นเพียงเครื่องสะท้อนความเชื่อของเจ้า เจ้าหญิงอลิสจึงเริ่มเข้าใจว่า ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเธอ แต่อยู่ที่ความคิดของเธอต่างหาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจ้าหญิงอลิสตัดสินใจที่จะลองเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจของเธอ เธอเริ่มทำตามคำแนะนำของแม่มดใจดี การจดบันทึกความดี ทุกๆคืนก่อนนอน เจ้าหญิงอลิสจะเขียนบันทึกประจำวัน เธอไม่ได้เขียนว่าวันนี้เธอทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง แต่เธอเขียนถึงสิ่งดีๆ ที่เธอได้ทำ หรือเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น วันนี้ฉันช่วยเด็กชายที่ทำของหล่นบนพื้น วันนี้ฉันอ่านหนังสือจบไปหนึ่งเล่ม หรือวันนี้ฉันพูดคุยกับทหารยามอย่างเป็นมิตร การหยุดเปรียบเทียบ เมื่อใดก็ตามที่ความคิดที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นผุดขึ้นมาในหัว เจ้าหญิงอลิสจะบอกกับตัวเองว่า ไม่ ฉันคือฉัน และพวกเขาก็คือพวกเขา เราแต่ละคนมีความแตกต่างกัน และมีความสามารถที่แตกต่างกัน การลงมือทำสิ่งเล็กๆ เจ้าหญิงอลิสเริ่มทำในสิ่งที่เธอรู้สึกไม่มั่นใจทีละน้อย เธอเริ่มจากการเล่นพิณเบาๆในห้องของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มวาดภาพเล็กๆ เพื่อมอบให้กับนางกำนัล การได้ทำในสิ่งที่เธอเคยกลัว ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทำไปเรื่อยๆ เจ้าหญิงก็เริ่มเห็นว่าตัวเองมีคุณค่ามากมายที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เธอไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจไปเสียทุกเรื่อง แต่เธอก็มีความใจดี มีความอ่อนโยน มีความเมตตา และมีความสามารถในการสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง วันหนึ่งมีงานเลี้ยงเต้นรำใหญ่โตอีกครั้ง ซึ่งเป็นวันครบรอบวันประสูติของเจ้าหญิงอลิส คราวนี้เธอไม่ได้รู้สึกประหม่าหรือกังวลใจเหมือนเมื่อก่อน เธอยิ้มแย้มสดใสและพูดคุยกับแขกผู้มีเกียรติอย่างเป็นธรรมชาติ เจ้าชายอเล็กซ์เดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง เจ้าหญิงอลิส ท่านช่างงดงามและมีเสน่ห์เหลือเกิน ขอหม่อมฉันเชิญท่านเต้นรำได้ไหม เจ้าหญิงอลิสยิ้มอย่างมั่นใจ ด้วยความยินดีเพคะ เธอเต้นรำกับเจ้าชายอเล็กซ์อย่างมีความสุข และไม่ได้กังวลว่าตัวเองจะเต้นสวยหรือไม่สวย แต่เธอโฟกัสไปที่ความสุขที่ได้เต้นรำร่วมกับเจ้าชาย และเธอพบว่ามันคือช่วงเวลาที่วิเศษที่สุด เจ้าหญิงอลิสกลับไปส่องกระจกวิเศษอีกครั้ง ภาพที่ปรากฏก็เปลี่ยนไปอย่างอัศจรรย์ คราวนี้เธอเห็นภาพตัวเองที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข มีความเมตตา และมีแสงสว่างแห่งความมั่นใจฉายออกมาจากตัวเธอ เจ้าหญิงอลิสไม่ได้เป็นคนที่ดีกว่าคนอื่น แต่เธอกลับเชื่อมั่นและภูมิใจในคุณค่าของตัวเอง เธอเข้าใจแล้วว่า การจะมีความสุขไม่ได้อยู่ที่การเป็นเหมือนใคร แต่อยู่ที่การเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด เจ้าหญิงอลิสเติบโตเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมีความมั่นใจในตัวเอง เธอกล้าที่จะแสดงความสามารถและความคิดเห็นของตัวเองอย่างเปิดเผย เธอเริ่มใช้ความรู้ด้านดนตรีในการจัดงานเทศกาลดนตรีประจำปีให้กับประชาชน ใช้ความรู้ด้านศิลปะในการออกแบบสวนสาธารณะ และใช้ความรู้ด้านการปกครองในการบริหารบ้านเมืองร่วมกับพระราชา ประชาชนรักและเคารพเจ้าหญิงอลิสมากขึ้น ไม่ใช่เพราะความอ่อนโยนของเธอเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความมั่นใจและสติปัญญาที่เธอแสดงออกมา วันหนึ่ง เจ้าหญิงอลิสได้มอบกระจกวิเศษบานนั้นให้แก่เด็กหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน ที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนที่เธอเคยเป็น จงจำไว้นะลูก เจ้าหญิงอลิสพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น กระจกบานนี้ไม่ได้ทำให้เราสวยขึ้นหรือเก่งขึ้น แต่มันจะทำให้เราเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และเมื่อเราเห็นคุณค่าของเราแล้ว ความมั่นใจก็จะตามมาเอง
ความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราเก่งกว่าใคร แต่มาจากการที่เรายอมรับและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น จงเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วหันมาเติมเต็มคุณค่าให้กับตัวเองในแบบที่ใจต้องการ เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มศักยภาพ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภาพสะท้อนในกระจก แต่อยู่ที่ความมั่นใจที่สะท้อนออกมาจากใจ